สวัสดียามเช้านะครับสำหรับเช้านี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูผักกาดหอมอิตาลีที่ผมได้ทำการปลูกไว้1เดือนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย น้องๆไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผ่านๆมาของผมนะครับ ช่วงนั้นที่ผมได้ทำการปลูกน้องผักกาดหอมอิตาลีลงไปบนรางเนี่ย ผมไม่มั่นใจเลยนะครับ เพราะว่า ผมปลูกน้องผักกาดหอมอิตาลีเนี่ยครั้งแรก ผมไม่มั่นใจว่าน้องเขาจะเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าน้องผักกาดหอมอิตาลีเนี่ยสามารถปลูกในระบบไฮโดรโปนิกได้จริงๆนะครับ ซึ่งน้องๆเขาก็สวยงามมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผมจะเอาตัวอย่างให้ดูสักต้นแล้วกันนะครับ ให้ดูต้นไหนดีนี่ครับเพื่อนๆอย่างเช่นต้นนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ อันนี้อายุ1เดือนเองนะครับเพื่อนๆอายุ1เดือนเท่านั้นครับ นี่ครับ สวยจริงๆเพื่อนๆผมอยากจะบอกว่า มันเกินคาดจริงๆครับ ผมไม่คิดว่าน้องเขาจะโตได้สวยงามขนาดนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูในร่มเนาะ นี่เพื่อนดู ต้นเขาแข็งแรงครับ มีลักษณะของการห่อแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ โหสวยไม่มีตำหนิจริงๆครับเพื่อน แต่ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีพวกแมลงเข้ามาเกี่ยวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วง เปลี่ยนไปเป็นฤดูร้อนเนาะมันอาจจะมีพวกมรสุมมีอะไรพวกนี้ แมลงก็จะมาไข่ไว้ แล้วก็จะทำให้เกิดเป็นพวกหนอนพวกอะไรพวกนี้เราต้องดูแลนะครับผมใช้วิธีการ เดินสำรวจตอนเช้านะครับผมสำรวจทีละต้นเลยนะครับ นี่ว่าตรงไหนมีข้อบกพร่องบ้างเราจะได้แก้ไขอย่างเงี้ยครับผม นี่ครับ โอ้สวยงามมากเพื่อนๆสวยงามมากจริงๆครับ รู้สึกภูมิใจมากครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยรอติดตามได้เลยนะครับผมรอจองกันได้เลยนะครับสำหรับผักกาดหอมอิตาลี ผมปลูกไว้ประมาณ300กว่าต้นนะครับเกือบ400ต้นเดี๋ยวยังไง รอติดตามกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผักกาดหอมอิตาลีครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ